เงียวครับพี่น้องมาโถดุก เงียวครับเงียวปลาครับพี่น้องกินกันสดๆเลยครับมื้อนี้ เงียวครับ สดจากต้นเลยครับพี่น้อง มาโถเงียวครับพี่น้องเลย สวัสดีครับ สวัสดี FC และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้พบกับบ่าวสัญญา Channel ครับพี่น้อง มีบ่าวสัญญาพาพี่พาน้องมากินนี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ส้มครับพี่น้อง ส้มเงียวครับพี่น้อง สดเลยครับมันนะยาปรุงกันเลยครับพี่น้องเลย ส้มครับมันนะส้มครับ ส้มแซ่บครับ ยัดปรุงกันพี่น้องเลย ส้มเงียวครับมันนะ ตาลใส่ลงไป ส้มครับแซ่บครับมันนะ เฮ้ยน้ำลายแตกครับพี่น้องเลย ลาใส่ครับ สดสดครับพี่น้องมันนะส้มครับ โอ้ยน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องแซ่บบาสัญญาเลยครับมันนะ ส้มครับ นกเหี่ยวปลานะครับพี่น้องมันนะ ส้มครับพี่นะพี่น้องเอ้ยแอดขนครับ มามามาพี่น้องส้มบ่าวสัญญาครับ ใบเตะครับพี่น้องเลย มาครับ ลองเลยครับนะ ส้มหมด ส้มครับพี่น้องเลย ครับ ครับพี่น้อง ลูกเหนียวปลานะครับพี่น้องเลย นะ หมกจุ่มแก้วครับนะ ครับ น้ำปลานัวครับ ครับครับพี่น้อง โอ้สวงสวงเลยครับพี่น้องเลย บังครับ เฮ้ย สดเลยครับนะ มาแต่ต้นสดเลยครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง สดบ่าวสัญญาครับ ครับพี่น้อง น้ำปลาครับนัวครับ เฮ้ย อู้ กระไรพี่น้องเอ้ยให้กระไร ให้อยู่หนาเก้าครับ ครับ ส้มหมากเเงวครับมื้อนี้ ครับไงครับ ให้ครับ ให้กระรถไล่ครับพี่น้องเลย ครับครับใหญ่ครับ เฮ้ย สวงครับพี่น้อง น้ำตาแตกเลยครับ อ้าโถ ครับ โถโถโถ คักพี่น้อง เด้อครับแซ่บๆบ่าวสัญญาครับ เป็นหนุ่มส้มแค้วครับมื้อนี้น้องเอ้ย นี่ครับ โอ้ยไหวแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้อย่างนี้ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวสัญญาด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปครับพี่น้อง ไปชมคลิปนี้ขอสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับ สวัสดีครับ